ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะฮะทุกคนเชียงใหม่ คือมาทำแผ่นรองเท้านะครับทุกคนแผ่นรองเท้าให้เข้ากับสรีระอะไรต่างๆนะฮะให้เข้ากับสรีระของรองเท้าของเท้าของเราอ่ะทุกคน เพราะว่าเท้าของเราอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะตามตามอายุตามแบบความหนักของน้ำหนักของร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเขาก็จะมีการปรับแผ่นรองเท้าเนี่ยนะแล้วก็มีการอัปเดตให้ฟรีด้วยนะฮะนี่นะฮะตามรูปทรงของรองเท้าเนี่ยแล้วก็ทำแล้วก็รอรับได้เลยนะทุกคนเนี่ยเนี่ยน้องเขาก็แบบกำลังวัดอยู่นะครับ
เท้ายาวมาก
ใช่เท้าฝรั่งยาว
What?
<laughs> ลองฟุต ลอง
Yeah, yeah, yeah,
ฝรั่งลองฟุต
yeah, yeah. For long, long, long foot.
เพราะว่ามันจะต้องเป็นสี่สิบสามสี่สิบสี่ไปแล้วไงคะ
เออมันจะต้องเผื่อมันโค้งมันเว้าด้วยเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสี่พอมันโค้งปุ๊บมันกลายแต่มันจะขดไปกลายเป็นสี่สิบ
เออใช่ใช
สาม
But I cut it.
่
ใช่
yeah
And later you cut, I don't you cut.
yes more more I make more to up up and how short.
Mm-hmm.
Okay, I you okay, wait ค่ะ
Yeah, yeah. I was think I was thinking of talk of asking you.
อืม
I want I want to change that.
เนี่ยทุกคนเขาบอกว่าเอ่อเท้าเนี่ยมันจะเป็นต้นเหตุของอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบมันปวดบ่อยๆ ปวดฝ่าเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีปัญหาตามมาก็คือการปวดน่องนะฮะปวดข้อเข่านะฮะแล้วก็จะตามมาก็คือตามโรคภัยต่างๆนะฮะพวกกล้ามเนื้อต้นขาพวกเอ่อกล้ามเนื้อตึงแล้วนู่นลามไปถึงท้ายทอยเลยนะทุกคนนี่เป็นสาเหตุนะครับ เนี่ยน้องเขาก็ใช้ไดร์ร้อนเป่าอยู่อ๋อนี่มันก็จะโค้งตาม
ใช่มันจะโค้งเดี๋ยวเราจะต้องเอาเท้าเขาพิมพ์ลงไปมันจะขึ้นรูปตามทรงเท้าเขาเลย
อ๋อ
เพราะว่าอะไรที่มันขึ้นรูปตามโครงสร้างเท้าเรามันจะเป็นคอต้องของเรา
อื ม
มันก็เลยทำให้แก้เอฟเฟกต์ที่เราเป็นอยู่อะค่ะได้
ครับ อืมเนี่ยปัจจัยหลักๆทุกคน เป็นหนึ่งในสาเหตุของอาการเจ็บป่วย นี่เป็นการวัดเท้าให้เข้ากับรูปทรงนะครับนะ
ถ้าเท้าใหญ่อะจะทำยาก
เออเท้าใหญ่จะทำยากน้องเขาบอก
โอเค you sit down.
Wait a minute.
Yeah.
เนี่ยก็ใช้เดาไดเดาเป่าว่าซั่นไดเป่านะฮะอ่าปรับรูปให้เข้าทรงนะฮะนี่คือเสร็จแล้วข้างหนึ่ง
ใช่ เพราะว่ารองเท้าอะค่ะ ส่วนใหญ่อะมันไม่ได้เป็นเว้าเท้าเราแบบนี้อยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ตัวอาจของเราอะค่ะขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่าแล้วมันจะไม่มีรองเท้าที่แบบพื้นด้านในเป็นแบบนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับ
ส่วนใหญ่อะมันจะออกมาเพื่อแบบให้คนที่เขาเป็นเท้าแบนอะใช้งาน
เป็นเป็นไปได้ไหมว่าเท้าสองข้างเนี่ยมันไม่เท่ากันมันจะโค้งเว้าอะไรอย่างเงี้ยไม่เท่ากันเนาะ
เป็นไปได้ค่ะ ใช่ไม่เท่ากันค่ะเพราะว่า
ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เพราะเราลงน้ำหนักไม่เท่ากัน
เออ
เราใช้เท้าหรือใช้
ก็เหมือน
body ร่างกายไม่เหมือนกันค่ะ
ก็เหมือนคนถนัดซ้ายถนัดขวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ถึงว่า จี สี่สิบสี่ถึงไม่มีไซส์แล้วใช่ไหม
นี่กระดูกเท้า
แล้วสมมติว่ามีสี่สิบสองอยู่
อืมไปสี่สี่แต่สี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 ่สองหนึ่งศูนย์
นี่เสร็จแล้วทุกคน
เขาชอบมากเขาชอบคนแบบนี้หมายถึงว่าเขาชอบ feel แบบนี้ด้วยเขาก็เลยขอขอพรของแทนเลยนะเนี่ย
อืมอะไรนะ
ขอเขาเชิญขอพร คุณพี่ลองเช็คดูไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไร
เช็คดูก่อนก็ได้ครับพี่ครับ
เช็คก็เจอแน่นอนเพราะว่าพี่ปวดเท้า
ไม่ห่วงเพราะว่าเหมือนเป็น
อ๋อ ไม่ก็เนี่ย
<laughs> ตอนนี้พี่พี่ก็ใส่เหมือนกันพี่ก็ใส่เหมือนกันนะพี่ใส่เสริมไอ้นี่ขึ้นมา
อืม อ๋อ นี่เราคุณพี่ก็ mix โปรกับเขาไงคะ เพิ่มอีกแค่สี่พันเอง คุณพี่ก็ได้ตัวเนี้ยไปใช้ยังไงก็สบาย
อ๋อ อืม
ใช่ ดีกว่ามาจ่ายเพิ่มห้าพันห้าค่ะ จริงคุณพี่จ่ายเพิ่มอีกแค่สี่พันเอง
<laughs> แหมน้อง สุดยอดเลย
มันเป็นแบบมันตอนก็คือมันเป็นบิลใหญ่ไปแล้วไงคะแล้วมัน mix กันได้แบบว่าถั่วมันก็จะถั่วเฉลี่ยไซส์ไปอะไรเงี้ยเท่ากับคุณพี่ก็จากที่คุณพี่จะจ่ายห้าพันห้าคุณพี่ก็จ่ายแค่สี่พันเอง
<laughs> อ่า อืม
แล้วคุณพี่ก็ได้คุณพี่ก็ไม่เจ็บเท้าด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอกาสหน้า เนี่ยเสร็จแล้วทุกคน
I can imagine. I think that easily the best time exploring.
เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเขารับรับประกันเท่าไหร่นะการันตีโอ้โหห้าปีเลย
ห้าปีค่ะ โอเคค่ะที่จะวารันตีค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับ